ผู้ชมครับดีมันก็ประมาณนี้เห็นปะ คือมันจะมีสีวิ่งรอบผู้ชมมันสวยผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วผู้ชมมันเป็นกิจกรรมสุ่มปืนผู้ชมครับแบบว่าถาวรแล้วผู้ชมผมก็จะพาไปดูกิจกรรมกันนะผู้ชม เดี๋ยวขอรับเพชรก่อน ไหนเติมสะสมผู้ชมนะครับสมาชิกอ๋อมีเติมสะสมด้วยโอเคผู้ชมโอ้โหได้เยอะอยู่ ไปดูกิจกรรมกันหน่อยผู้ชมครับกิจกรรมนี่ผู้ชม 9.9 ปาร์ตี้ริมหาดผู้ชมครับยกทัพอาวุธถล่มผู้ชมกดเข้าไปเลย ดูซิเป็นไงโอ้โหผู้ชม ปืนถาวรด้วยผู้ชมมีโอกาสได้ปืนถาวรด้วยครับโอ้มีระเบิดคอบบ้าเฮ้ยระเบิดนี้ผมยังไม่มีตัวไหน น่าจะระเบิดคอบบ้าที่ผมยังไม่มีนะเพราะระเบิดตัวนี้ผมก็น่าจะยังไม่มีเหมือนกัน ไอ้นี่ที่ผมเห็นเซิร์ฟนอกผู้ชมหมวกเนี้ยเจอเซิร์ฟนอกอยู่ นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าให้เลือกของผมเฮ้ย ให้เลือกกล่องสุ่มอันนี้ด้วย ตอนแรกผมเล็งว่าจะอัพ AK อยู่เนี่ย ระยะเวลากิจกรรมผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ 9 ถึง 16 กันยายนผู้ชมครับก็เลือกของขวัญที่ท่านต้องการในแต่ละระดับ ของรางวัลที่ท่านเลือกจะแสดงอยู่ทางด้านซ้ายมือในแต่ละระดับผู้ชมจำนวนโทเค็นที่ต้องใช้ ในการรับ เปิดของหาเพื่อเปิดกล่องเพื่อหาโทเค็นกิจกรรมและนำไปแลกรางวัลที่ท่านเลือกผู้ชมครับแลกรางวัลระดับสูงสุดระดับสุดท้ายแล้วท่านสามารถเลือกรางวัลชุดถัดไปและทำแบบเดิมได้ผู้ชมครับ คือ เราสามารถเลือกได้หมดเลยผู้ชมครับคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครอยากได้ปืนถาวรหมดเนี่ยสามารถเลือกได้ผู้ชมครับแต่ว่าเราต้องเริ่มแบบว่าคือยังไงอะ ต้องเล่นไปก่อนได้ไปแล้วแล้วเราก็ถึงจะเริ่มใหม่ผู้ชมครับถึงจะแบบว่ามาเลือกปืนกระบอกอื่นได้ผู้ชมก็โอ้โหสุดยอดผู้ชมเป็นกิจกรรมที่โอเคมากนะ ไม่เคยเห็นกิจกรรมแบบนี้เข้ามาเลยผู้ชมเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามานะครับผู้ชมครับก็ อย่างแรกที่ผมจะเลือกผมสองใจระหว่าง สกากับ AK ผู้ชมแต่ว่า AK ผมใกล้เต็มแล้วส่วนสกาผมก็เล็งว่าจะอัพอยู่เหมือนกันผู้ชม ก็เอาเป็น AK แล้วกันเผื่อ AK จะเต็มก่อนผู้ชมครับ แล้วก็สเก็ตบอร์ดเลือกเป็นตัวนี้ผู้ชมครับตัวที่ผมยังไม่มีแน่ๆส่วนนี้ของที่ผมยังไม่มีน่าจะเป็น2ตัวนี้ผู้ชมครับ หรือว่าตัวนี้มีแล้ว ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเพราะว่าชัวร์แน่นอนว่าผมไม่มีแน่ๆส่วนอันนี้ผู้ชมในบรรดานี้ที่ผมไม่มีน่าจะเป็น3อย่างนี้ส่วนนี้ผมมีแล้วหลายคนอาจจะเลือกอันนี้ผู้ชมครับแต่ผมมีแล้วผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันตัวใหม่ ส่วนในด้านนี้ AK ขาวไม่มีผมไม่เอาเพราะผมเล่น AK มังกรอยู่ผู้ชมส่วนนี้ผมมีอยู่แล้วผู้ชมผมก็ไม่เลือกแน่นอนทอมสันใหม่ ดีมากผู้ชมครับผมมีในเซิร์ฟนอกเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคือโคตรดีระยะบวก damage ผู้ชมครับคือยิงไกลแล้วก็ยิงค่อนข้างแรงผู้ชมครับผมใช้อยู่ผู้ชมดีกว่าตัวเจาะเกราะนะครับสำหรับทอมสันตัวนี้แต่ขอเลือกเป็นซองม่วงครับผู้ชม เพราะว่ามันเป็นของที่ตอนนี้ผมมีแต่ไซตามะผมว่ามันเบาไปหน่อยผู้ชม ก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กดเลือกผู้ชมครับเรียบร้อยยืนยัน รางวัลท่านเรียบร้อยครับคุณผู้ชมกดยืนยันโอ้โหมาสุ่มกล่องคุณผู้ชมคือมันเหมือนแบบว่าคือภารกิจที่เคยมาแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าต่างกันด้วยว่าเราสามารถเลือกของที่ว่าเราจะสุ่มได้คุณผู้ชมคือแบบว่า เราสามารถเลือกของรางวัลได้และเราสามารถแบบว่าเมื่อหมดแล้วเราสามารถเล่นต่อได้คุณผู้ชมครับต่างกับเมื่อก่อนคุณผู้ชมของรางวัลทั้งหมดที่มีนี้ก็มีเสื้อ โอ้มีเสื้อใหม่อยู่คุณผู้ชม มีของที่ผมไม่มีอยู่โอ้โหแต่ของเกลือเยอะมากคุณผู้ชมไหนโทเค็นอะ เหมือนผมไม่เห็นโทเค็นเลย หรือไม่มีรูปโทเค็นขึ้นตรงนี้คุณผู้ชม ก็มีสุ่ม5ครั้งกับ1ครั้งคุณผู้ชมสุ่ม5ครั้งจะใช้100เพชรสุ่ม1ครั้งจะใช้25เพชรเห็นก็ว่าหมดตู้เนี่ยไม่แพงคุณผู้ชมก็ลองดูครับลอง100ครั้งดูเอ้ยลอง5ครั้งดูคุณผู้ชม โอ้โทเค็นเอาอันนึง100ครั้งได้โทเค็นอันนึงคุณผู้ชม เอ้ย5ครั้ง5ครั้งพูดผิดพูดผิด สุ่ม100ได้โทเค็นอันนึงสุ่ม25มั้งคุณผู้ชม โอเคไม่ได้โทเค็นคุณผู้ชมครับคือแต่ว่ามันไม่เหมือนกิจกรรมนู้นที่ว่าเมื่อได้ของรางวัลแล้วสามารถเอาของรางวัลไปแลกได้คุณผู้ชมอันนี้คือเอาของรางวัลไปแลกไม่ได้นะแต่ว่า100ได้โทเค็นอันเดียวได้ของเกลือเยอะมากคุณผู้ชม จังหวะนี้ ขออีกสัก100โทเค็นสัก2อันได้ไหม ไม่มีรูปโทเค็นเลยคุณผู้ชมไม่มีโทเค็นเลย อะไรครับนี่ สุ่มไป200เพชรได้โทเค็นอันเดียวคุณผู้ชม เกิน แต่ว่าหลักๆน่าจะแพงคุณผู้ชมแต่ว่าผมเอาแน่ๆคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากได้ skin ปืนถาวรไว้เพราะว่ากิจกรรมเนี้ย ผมมองว่ามันคุ้มอยู่คุณผู้ชมถึงมันจะดูเกลือๆคุณผู้ชมแต่ว่าคือเราได้กิจกรรมเนี้ยคือเราจะได้ปืนถาวรแน่นอนแล้วก็เมื่อหมดชุดแล้วเราสามารถเลือกปืนใหม่ได้คุณผู้ชมคือมา เลือก skin ปืนอันอื่นได้คุณผู้ชมแล้วก็ของที่ได้ที่สามารถเลือกเข้ามาเนี่ยมันคุ้มคุณผู้ชมว่ามันเป็นของที่แบบว่าเอ้ยมันน่าสนใจคุณผู้ชมว่าผมก็ เลือกตามที่ผมแบบว่าอยากได้คุณผู้ชมว่าใครที่ว่าอยากได้ไหนก็เลือกตามที่ตัวเองอยากได้คุณผู้ชม ส่วนในด้านของ ชุดถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่เอาหน้าแบบอย่างนั้นครับ เพราะว่าพี่มีแล้วคุณผู้ชมครับคนนิยมเอาไปใส่กับชุดนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวนึงพี่หาตัวละครที่ว่ามาแต่งหน้ากัน โอเคคุณผู้ชมครับเอ้ยนี่ชุดนี้แล้วกัน เพราะว่าเห็นตอนนี้เขากำลังแบบเป็นประเด็นกันอยู่ว่าเนื่องจากว่าพี่ แป้งปะ อยู่ดีก็จำชื่อพี่เขาไม่ได้เฉย <laughs> ที่ว่า น่าจะพี่แป้งนะ นึกเมื่อก่อนดูเขาอยู่นะคุณผู้ชมครับดูพี่เขาอยู่ตอนพี่เขาเล่นกรีนฮิลอ่ะพี่ชอบมากเลยตอนพี่เขาพากย์เสียงกรีนฮิลนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเขาเล่นเกมเดลสาวเราก็ชอบพากย์แบบหลายๆเสียงครับคนเดียวคุณผู้ชมครับพี่แป้งแหละช่อง10 ล้าน10 กว่าล้าน sub คุณผู้ชมครับใส่ชุดนี้คุณผู้ชมก็เลยมีคนอยากได้คุณผู้ชมแต่ว่าไอ้หน้าเนี้ยมันเคยดังนานแล้วคุณผู้ชมครับเคยมีคนผมไม่แน่ใจว่าคนดังคนไหนใส่คุณผู้ชมแต่มันดังมาก สำหรับหน้านี้ก็หลายคนก็คงจะอยากได้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ก็ได้มาแล้วคุณผู้ชมหน้านี้ผมได้มานานแล้ว แล้วก็ถ้า ตอนเนี้ยคือมันกลับมาอีกครั้งคือคนอยากได้หน้านี้กันคุณผู้ชมครับผมก็ ที่ผมไม่เลือกเพราะว่าผมมีแล้วคุณผู้ชมครับสำหรับหน้านี้นะก็เลยแบบว่าไม่ใส่ไม่เลือกดีกว่าคุณผู้ชมครับ ส่วน ในด้านของปืนทอมสันคุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะอยากให้ผมรีวิวปืนทอมสันใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูคุณผู้ชมครับว่ามันดีไหม เพราะว่าผมมีอยู่แล้วเซิร์ฟนอกคุณผู้ชมไป warp ไปเซิร์ฟนอกกันดีกว่า โอเคคุณผู้ชมผม warp มาเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็นี่ก็คือเซิร์ฟนอกที่ผมอยู่คุณผู้ชมเซิร์ฟอินโดนะครับก็ skin ปืนทอมสันนั้นผมมีแล้วคุณผู้ชมนี่ ไหนเอ่ย นี่คุณผู้ชม ก็จะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมเอฟเฟกต์การเปิดก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย คือรูปทรงมันสวยงามมากคุณผู้ชมครับเป็นเหมือนคริสตัลคุณผู้ชมครับแล้วก็คือมีกระจายมาข้างหลังในดีม4ปีคุณผู้ชมก็คือรูปทรงปืนมันเหมือนปืนฉมวกมาก แต่ว่าคือมันแรงคุณผู้ชมครับ damage 1ระยะ2ลด magazine คุณผู้ชมครับถ้าเทียบกับอัตรายิง1 magazine 2ตัวนี้อัตรายิง1 magazine 2คุณผู้ชมครับก็ ตัวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ แต่เอฟเฟกต์นี้จะหายไปหลังจากที่กิจกรรมนี้หมดคุณผู้ชมเวลาถือก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูคุณผู้ชมคือมันแรงจริงคุณผู้ชมอันนี้มีอะไรให้ผมรับไหมเนี่ย ว่านึกว่าจะมีอะไรฟรีๆให้ผมรับอีก เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูในโซนคุณผู้ชมแต่ผมใช้อยู่คุณผู้ชมทอมสันตัวนี้คือบอกเลยว่ามันดีมากหนึ่งคือมันบวก damage แล้วล่ะคือปกติทอมสันเป็นปืนที่ยิงเร็วอยู่แล้วแล้วก็กระสุนเยอะใช่ไหม บวก damage แล้วบวกระยะคุณผู้ชมคือแบบมันยิงไกลขึ้น ปืนทอมสันก็บอกถ้าเกิดใครที่มันมีซองควงแล้วก็เอาทอมสันก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่า ระยะยิงมันไกลขึ้นจริงคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟอินโดคุณผู้ชมครับฝนจะตกบ้านผมอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ นี่คุณผู้ชมครับเวลาถือก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเวลาถือเข้ากับแบบหมัดดนตรีคุณผู้ชมครับดีมันก็ประมาณนี้เห็นปะ คือมันจะมีสีวิ่งรอบคุณผู้ชมมันสวยคุณผู้ชม มีความเข้ากันอยู่คุณผู้ชมครับเวลาวิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ถือข้างเดียว ถ้าเกิดมันวิ่งมันจะถือข้างเดียวคุณผู้ชมครับแล้วก็ damage คุณผู้ชมครับเวลายิงแบบใส่ตัวเปล่าๆคุณผู้ชม นัดละ26คุณผู้ชมครับ ใส่หัว นัดละ103 143คุณผู้ชมครับคือ damage แรงมาก ระยะนี่คือบอกเลยว่า26เหมือนเดิมครับ damage ไม่ตกนะครับคุณผู้ชม คือบอกเลยว่ามันบวกระยะ2คุณผู้ชมตัวนี้ damage ไม่ตกเลยเวลายิงระยะไกลเห็นปะ เนี่ยพอถึงระดับนี้จะอยู่25คุณผู้ชมครับแต่ว่า damage ไม่ตกจริงๆคุณผู้ชมครับสำหรับทอมสันตัวนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวที่ว่าถ้าเกิดใส่เกราะ สมมุติยิงเกราะ4เพราะว่าหลักๆคือพอเกมตึงๆแล้วจะมีเกราะ4กันหมดคุณผู้ชม damage อยู่นัดละ7แล้วครับแต่ยิงแขนจะอยู่ที่19เห็นปะ ยิงตัวนัดละ7เพราะฉะนั้นก็ยิงขาดีกว่าคุณผู้ชม เนี่ยนัดละ19คุณผู้ชม อย่าไปยิงตัวเลยครับถ้าเกิดเจอคนใส่เกราะ4คุณผู้ชมครับพยายามยิงครับเล็งต่ำแล้วก็ยิงขาไว้คุณผู้ชมเนี่ยยิงขาอย่างนี้เลย รับรองว่า damage ขึ้นแน่นอนครับยิงขาไว้เนี่ยอย่าไปยิงตัวคุณผู้ชมแต่ว่ายิงไกลมากสำหรับทอมสันตัวนี้แล้วก็ลูดหัวดี เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวผมไปลองปั่นโซนให้ดูคุณผู้ชมครับ มันจะเสียเวลาไปไหมเดี๋ยวปั่นโซนให้ดูก่อนสักตาหนึ่ง คราวนี้ผมไม่ได้ใส่ของแต่งคุณผู้ชมครับ อย่าตามชัดลงมาข้างล่างก่อนเฮ้ย อันนี้คือโซนของอินโดคุณผู้ชมครับ อยู่ไหนอะ แตกไปดิ เอ้าโอ้โหเม็ดเดียว เฮ้ย เซิร์ฟอินโดมีคนเล่นงัดหัวด้วยคุณผู้ชม ดูจากชื่อแล้วโอเคครับคนไทยครับ พักนี้คนไทยมาเล่นเซิร์ฟอินโดกันเยอะคุณผู้ชมชื่อไทยก็มา โอเคคุณผู้ชมไปดีกว่ากลับแล้ว ช่วงนี้มีคนเล่นเซิร์ฟอินโดเยอะคุณผู้ชมเจอสายงัดหัวเซิร์ฟอินโดบ่อยมากปกติเมื่อก่อนจะเจอแต่ว่าสายอัดตัวคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้อยู่ยากคุณผู้ชมครับเซิร์ฟไหนก็อยู่ยากคุณผู้ชมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับใครที่เลือกไม่ถูกว่าจะเอาลูกซองควงหรือว่าทอมสันดีคุณผู้ชมครับผมก็ แนะนำจากใจคุณผู้ชมครับทอมสันก็โอเคคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่มีลูกซองควงไหนเลยก็เอาไปลูกซองก่อนก็ได้คุณผู้ชมครับ แต่หลักก็คือทอมสันก็ดีคุณผู้ชมครับทอมสันใหม่นะ ก็ตามนี้คุณผู้ชมคลิปนี้ก็รีวิวเท่านี้คุณผู้ชมครับปักธงโชว์ไปหนึ่งทีแล้วกันก่อนไปนี่ ก็ไปแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย